วิธีที่เราอะค่ะจะก้าวข้าม step จากสิ่งที่เรามีอยู่อะค่ะ เช่นวันนี้เรากำลังจะทำงานประจำอยู่ เรากำลังอยู่ในธุรกิจเล็กๆอยู่ เรากำลังทำอะไรที่อยู่ในจำกัดพื้นที่เดิมๆอะค่ะ แล้วเราอยากจะเป็นคนที่เติบใหญ่อะค่ะ เป็นคนตัวใหญ่ขึ้น ขยายศักยภาพตัวเราเองขึ้น ให้เก่งขึ้น ให้ก้าวหน้าขึ้น แล้วก็เป็นที่รู้จักกับคนมากขึ้นนะคะ อย่างแรกอะค่ะ สิ่งที่คุณต้องทำอะค่ะ คือการที่คุณจะต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอะค่ะ ทีละเล็กๆค่ะ ไม่ควรจะต้องทำเป็นสิ่งที่มันใหญ่โต หรือฝืนธรรมชาติตัวเรา เพราะเราจะทำได้ไม่นาน สิ่งสำคัญคือสิ่งนั้นนะคะ จะต้องให้ประโยชน์กับคน เช่นวันนี้คุณเป็นพยาบาล จากการที่คุณทำงานประจำเพียงอย่างเดียวอะค่ะ ทำงานไปวันๆ ทำตามหน้าที่ คุณควรจะแบ่งเวลาค่ะ เพื่อตัวคุณเอง เพื่อสังคมค่ะ อย่างน้อยเนี่ยวันละ 5 นาที 10 นาทีก็ได้ค่ะ แล้วค่อยๆเพิ่มเลเวลให้มันใหญ่ขึ้น เช่นการออกมาแบ่งปันนะคะ ความรู้และสิ่งนี้ และบางสิ่งบางอย่างที่ตัวคุณนะคะ รู้ดีอยู่แล้ว เก่งอยู่แล้วอะค่ะ เอามาอัดคลิปค่ะ แล้วก็ทำเป็นวิดีโอขึ้นมา เปิดเพจค่ะ แล้วก็ขยายค่ะ ขยายความรู้ ขยายสิ่งที่คุณมีอยู่อะค่ะ ให้กับคนอื่น ถ้าวันนี้สมมติว่าคุณมีธุรกิจของคุณอยู่แล้วค่ะ คุณเอาความรู้ความสามารถเกี่ยวกับธุรกิจของตัวคุณนะคะ หรือ สิ่งที่คุณเชี่ยวชาญนะคะ ในโลกธุรกิจของคุณนะคะ เอามาแบ่งซอยย่อย และดูซิว่าอะไรค่ะที่มันเป็นประโยชน์ มอบเป็นความรู้ให้กับคนอื่นได้ คุณทำอย่างนี้ต่อเนื่องติดต่อกันเป็นระยะเวลานานๆ และต่อเนื่องมีความสม่ำเสมอในการทำ มันจะเป็นการสร้างลักษณะนิสัยดีค่ะ เป็นการทำให้คุณเนี่ย มีความเชี่ยวชาญมากขึ้น ทำให้คุณเนี่ยเก่งขึ้น มากกว่าการทำงานประจำไปวันๆ มากกว่าแค่ทำธุรกิจไปวันๆ คุณจะได้ทั้งความสุขใจค่ะ แล้วคุณจะเป็นการที่ระเบิดศักยภาพตัวคุณเองอะค่ะ ออกมาได้มากมายเหลือเกิน มากกว่าสิ่งที่คุณนะคะ เข้าใจมาตลอดว่าตัวคุณก็เป็นได้แค่นี้แหละ ทำงานไปวันๆ เราจะไปขวนขวายอะไรมากมายจนเกินไป ชีวิตคนเราก็แค่ตื่นนอนมาแล้วก็ทำงาน ถ้าคุณเชื่อแบบนั้น ชีวิตคุณจะเป็นอยู่แค่นั้น แต่ถ้าคุณนะคะ คิดว่าตัวเรามันน่าจะเป็นอะไรได้มากกว่านี้ และเราควรที่จะออกมาแบ่งปันช่วยเหลือให้ความรู้ส่งมอบสิ่งดีให้กับคนอื่น ตัวคุณจะมีพลังที่ยิ่งใหญ่ บางสิ่งบางอย่างที่ คุณเองอะค่ะ ก็หาจากที่ไหนไม่ได้ หาซื้อไม่ได้ ครูอ้อมาบอกจากประสบการณ์ของครูอ้อเองนะคะ ซึ่งในอดีตอะครูอ้อก็มาจากคนที่ขายของตามงานวัด ตามตลาดนัดทั่วไป แล้วก็ พัฒนาตัวเองอะค่ะ จนเป็นเจ้าของแบรนด์ เป็น CEO นะคะ วันหนึ่งเนี่ยครูประสบความสำเร็จแล้วในการทำธุรกิจนะคะ ครูรู้สึกว่าชีวิตคนเรามันไม่น่าจะมีเพียงแค่นี้ค่ะ มันไม่ควรจะมีเพียงแค่ตื่นนอนมาแล้วไปทำงานค่ะ มันรู้สึกเหี่ยวเฉา มันรู้สึกมันไม่ fresh มันไม่ impact กับชีวิตของตัวเรา ชีวิตของเรามันน่าที่จะทำอะไรได้มากกว่าแค่การทำงานหาเงินไปวันๆ คุณก็เช่นกัน ครูอ้อขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนน่ะมีกำลังใจที่จะระเบิดศักยภาพนะคะขูดศักยภาพตัวเองอ่ะออกมาให้โลกได้รู้ค่ะว่าคุณนะคะมี power เก่งมีความสามารถนะคะแล้วก็เป็นคนที่ยิ่งใหญ่มั่งคั่งอ่ะมากกว่า คนในแบบคนเดิมแค่ไหนขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ